มีใครเคยไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน แล้วเจอดีกลับมาบ้างไหม เพื่อนเราน่ะมีประสบการณ์เรื่องนี้โดยตรง สมัยนั้นทำงานใหม่ๆ ก็ไปเที่ยวไปกินตามประสาผู้ชาย ก็ไปร้านอาหารไปร้านคาราโอเกะ จนกระทั่งไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งคุยกันถูกคอ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงประเทศเพื่อนบ้าน ก็คบกันสักพักหนึ่ง ก็ผู้หญิงก็ชวนไปเที่ยวบ้านที่ประเทศเขา เพื่อนเรามันก็เลยไป ตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นแฟนกันใหม่ๆ มันก็กำลังแบบ กันหนุ่งกันหนิงอะเนาะอะไรก็ดูดีไปหมด ก็เลยไปกับผู้หญิงคนนั้น โดยที่ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่า ไปก็ดีเหมือนกันแบบไปเปิดหูเปิดตาไม่เคยไปประเทศเขาอย่างนี้นะ ก็เลยไป พอไปถึงคืนนั้นก็เลยไปนอนบ้านผู้หญิง แต่สภาพบ้านนั้นเป็นใต้ถุนสูงเป็นบ้านไม้ แล้วก็ ไม่มีฝาบ้าน ก็คือเปิดโล่งเลย <laughs> คือแบบเห็นกันหมด แล้วก็กางมุ้งเอา ก็คือ กางเป็นหลังเป็นหลังก็คือพ่อแม่มุ้งหนึ่งน้องมุ้งหนึ่งแล้วก็ ผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนั้นก็นอนด้วยกัน เพื่อนเรากับผู้หญิงก็นอนด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรกัน ก็คือมันด้วยพื้นที่จำกัดนะเนาะมันก็เลยแบบก็เลยนอนมุ้งมันก็ติดกัน ทีนี้พอตื่นเช้ามาปรากฏว่า ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งเพื่อนบ้านมากันเต็มเลยจ้า มาแต่เช้าเลย มันก็ตกใจว่าเฮ้ยมาทำอะไรกัน มีงานมีอะไรกันเหรอทำไมแบบแฟนไม่บอกอะไรเงี้ย ที่ไหนได้เขามาแบบ เหมือนกับมาให้ไหมกันมาเรียกค่าสินไหมผูกข้อไม้ข้อมือว่าทำผิดผีในบ้านต้องเสียค่าไหมกันอย่างนี้นะ มันก็โอ๊ยตายแล้วมันจะทำยังไงดีมันไม่ได้เอาเงินมาขนาดนั้นเขาก็เรียกมาเป็นหมื่นสมัย10 กว่าปีที่แล้ว แล้วทีนี้โชคดีว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาขายทองที่ประเทศไทยมา ก็เลยมีเงินติดมาเขาก็เลยเอาเงินเนี้ย ให้เพื่อนเรายืมประมาณว่าอะเอาเงินฉันไปให้แม่ฉันอย่างนี้เข้าใจยะเออแล้วพอกลับมาผู้ชายคนนี้เพื่อนเราอะ ก็ต้องแบบ เอาเงินคืนผู้หญิง พอผู้หญิงทวงว่าเอ้ยเอาเงินคืนฉันอะไรเงินฉันให้ยืมอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบ แต่ก็ยังคบกันพอมาสักพักหนึ่งอยู่ดีแบบ ผู้หญิงคนนี้ก็หายไป ผู้ชายคนนี้ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พยายามไปดูในเฟซไป ถามผู้หญิงที่ร้านอาหารที่เล่นเฟซคุยกันอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรก็ คนประเทศเดียวกันก็ปกปิดกันน่ะ จนวันหนึ่งมันไปขายของอยู่ที่ ชายแดน แล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้ลงเรือมา ก็มาเจอบนฝั่ง ก็เลยได้ทักกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่า พอเพื่อนเรากลับมา ทางพ่อแม่ผู้หญิงก็บังคับให้ผู้หญิงอะแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่ประเทศเธอ แต่ว่า เธอไม่โอเค เธอก็เลยหนีมา เนื่องด้วยผู้ชายแก่มีเงินแต่เธอไม่โอเค เธอก็เลยหนีมา เมืองไทย แล้วก็ เหมือนกับพูดว่าเดี๋ยวเงินจะหามาคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้ไหมว่า แม่ฉันน่ะให้เอารูปเธอไปทำพิธี เพื่อนเราก็เลยงงว่าทำพิธีอะไร ก็คือแบบสมัยนั้นก็ถ่ายรูปกันในโทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็ไปให้หมอทำบ้านเขา ทำพิธีให้ แยกกัน ให้เลิกกันให้อะไรนะ ทีนี้ฝ่ายเพื่อนเราอ่ะก่อนหน้านั้นก็คือโดนทักไปที่วัดแล้วก็โดนพระท่านทักว่า โดนของ ท่านก็ทำพิธีให้ด้วยการเอาให้ไปซื้อไข่ไก่มา แล้วก็เอาไข่ไก่มาวนรอบรอบหลังน่ะ ก็คือพอวนเสร็จท่านก็ทำบริกรรมคาถาอะไรท่าน พอตอกออกมา ข้างในไข่เป็นเลือดเป็นดำๆเป็น เหมือนเป็นสิ่งสกปรกอยู่ในไข่ทั้งที่มันเป็นไข่ใหม่ ก็เลยท่านก็เลยว่าอ้าวลองเอาไข่ที่ไม่ได้ทำพิธีตอกดูซิมันก็เป็นไข่ใหม่ไข่สดไข่แดงแบบธรรมดาก็ซื้อมาพร้อมกัน ท่านก็เลยว่าอ้าวถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งท่านก็เอามาวนสรุปวนสามรอบสามฟอง ไข่ก็ออกมาเป็นเน่าๆเป็นเลือดเป็น สิ่งสกปรกออกมาทั้งสามฟองเลย ก็คือทำพิธีถอดถอนไปแล้วก่อนที่จะมาเจอผู้หญิงคนนี้อีกครั้ง พอผู้หญิงคนนี้มาพูดว่าทางบ้านเขาก็ทำพิธี เอารูปของเพื่อนเราไปทำพิธีเพื่อให้แยกให้จากกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเริ่มรู้สึกเหมือนกับโอ้ ทำไมแบบมันมาเจอแจ็คพอตอะไรขนาดนี้ ไปถึงก็กะว่าจะไปเที่ยวไปดูบ้านเมืองเขาไปเที่ยวเอาสนุกสนานเนาะก็ไปเจออย่างนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นช่วงดวงตกของมันนะ มันก็เลยมาเล่าให้ฟัง เราก็เลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบ ละเอียดอ่อนเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เราไม่ได้ว่าใส่ร้ายประเทศเขาหรือทุกคนในประเทศเขาจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนเรา เราก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง เพราะมันก็มีเรื่องประสบการณ์เสียวๆให้เราได้รับฟังกัน แล้วก็ได้เก็บความรู้ด้วยว่าถ้าเกิดเราจะไปต่างบ้านต่างเมืองเราควรที่จะระวังเนื้อระวังตัวศึกษาให้ดีก่อน ว่าถ้าเกิดไปมันจะยังไงอะไรยังไง เป็นการป้องกันตัวเอง นึกสภาพถ้าเกิดวันนั้นไม่มีเงินให้เพื่อนเราจะเป็นยังไง จะได้กลับมาเมืองไทยไหม หรือจะยังไงไหม เพราะไปประเทศเขามันก็ต้องใช้ซิมบ้านเขา ใช้เน็ตบ้านเขาแบบเนาะ มันก็ไม่รู้อะว่ามันจะอะไรยังไง จะติดต่อสื่อสารจะอะไรยังไง ก็คือแบบนี่แหละ แต่ว่าตอนนั้นก็ 10 กว่าปีที่แล้ว มันก็เป็นเรื่องสมัยวัยรุ่น มันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก วันนี้ก็เลยเอาประสบการณ์เสียวๆ มาเล่าให้กันฟัง สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว กดติดตามเราไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องสนุกๆ ให้ฟังอีก วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย